วันนี้เด็กๆมาเที่ยวคาเฟ่ใกล้บ้านนะครับ เป็นปั๊มน้ำมันที่ทำเหมือนคาเฟ่เลยบรรยากาศดีมาก
ตอนนี้วินหาสัตว์อยู่นะครับ
เออ มีสัตว์เลี้ยงเหรอ มันน่าจะมีเห็ดนะพ่อวะ
นี่
บรรยากาศดีมาก วันนี้ไม่มีแดด
เมียลาบพ่อ
ไหนเราเดินมาสำรวจทางนี้สิ
ต้น ต้นเมียลาบ
เดินมาสำรวจทางนี้สิ
ถ้าเมื่อกี้วินโดนจนจะ จนจนเกือบถึงสระน้ำเลยนะพ่อ
อุ้ยพ่อเห็นนกแก้ว
อืม
นกแก้วหลายตัวเลย
นั่นไง อีกตัวล่ะ แม่นกแก้ว
มาน้องปิ้นมาครับ
นกแก้วมาเร็ว มีพาไปหาสัตว์นะ มีรอบเยอะเลยเหรอพ่อ
เอาไมยราบ ไมยราบก็คือต้นไม้ที่มีหนาม
หนามแต่เหยียบก็จะหุบนะ
ถ้าเราเหยียบก็จะหุบเข้าไปใช้ประโยชน์อะไรอยู่ต่างประเทศรู้ไหม
ไม่รู้เลยอ่ะ
เขาเอาไปไว้ในที่ที่แผ่นดินไหวลูก
หรอ
ถ้ามีแผ่นดินไหวเมื่อไหร่ไมยราบมันก็จะใบหุบ คนก็รู้ตัวเร็วก็ปลอดภัย ก็ป้องกันตัวได้จากแผ่นดินไหว อ้าวน้องปิ้นไปตบตูดนกแก้วเลย
ถ้าเราเจอจิ้งเหลนน้อยนี่คือเราเราเอาไปเลี้ยงเลยนะ
วาย เขาไม่ชอบให้เลี้ยงหรอกลูกจิ้งเหลน
แต่แต่อยู่บ้านมาลิวินทำ วินทำแบบตุ๊กตาจิ้งเหลนเป็นจิ้งเหลนน้อยแล้ววินก็ดูแลมัน
ส่วนทางนี้ก็จะมีซุ้มให้นั่งเล่นนะครับริมน้ำ มีสวนบัวสวยงามอุ้ยตรงนั้นมีเรือให้ปั่นด้วย แต่ตอนนี้เขาคงไม่ให้ปั่นเพราะว่าบัวจะพังหมด
ไหนอ่ะเรืออยู่ไหนอ่ะ
เรืออยู่ซุ้มโน้นลูกเดี๋ยวพ่อพาเดินไปดู
ไปดูต้น
อันนี้จะเป็นบัวแบบเก็บฝักกินได้เลยนะนี่
ฟ้า
นั่นฝักบัวที่บินเคยกินน่ะ
เยอะเลยอ่ะ
อืม
เพียบเลย
มันคว่ำลงอุ้ยตรงนั้นต้องมีปลาแน่นอนเลยพ่อเห็นใบบัวมันขยับ
วิดูต้นนี้ดิ
พ่อเห็นใบบัวมันขยับ
ใช่เลย
บรรยากาศดี
แต่แต่เรา
นี่นะครับฝักบัว
แต่ถ้าเราว่ายน้ำแบบถอดกางเกงเนี่ยอุ้ยปลากระจูเลย
ฝักบัวก็จะคว่ำอยู่แบบนี้นี่ วาย
โดด
ปลาเด็กจะบกัดจูคนไหนไปเดินไปดูเรือสิ
มี บะบึกไง
ระวังไม่จะลาบนะครับเด็กๆเยอะเลย
อะไรมันเหยียบอยู่นี่
อ่าต้องใส่รองเท้า อ่าปิ้นมาเลย นี่ไงเรือลำใหญ่เลย เราเดินลงไปดูในสะพานไหม อ่า
ว่ามันพังอ่ะ
ไม่พัง
พ่อตัวใหญ่เกินอ่ะ
พ่อตัวใหญ่ ขนาดพ่อตัวใหญ่ยังไม่พังเลยแสดงว่าเดินได้ไหนมาดูซิมีปลาไหม มีปลาสวยงามไหมตรงเนี้ยอู้ร่มรื่นลมเย็นดี มาได้ลูก
อะไรติดอยู่เนี่ย ขอดูหน่อย
ใบบัว
ว่าอยากเก็บจัง
เดินมาน้องปิ้น
ได้ไหมอ่ะพ่อ
แกะได้ น้องปิ้นเดินมาดูทางด้วยนะครับ ดูทางด้วยนะเดี๋ยวจะตก
เนี่ย
มา
แหละ
มาดูปลากับพ่อมีปลาไหมนี่ ใบบัวใบใหญ่มากสมบูรณ์มาก ตรงบ่อโน้นจะมีปลาคาร์ฟเยอะแยะเลย แต่ตรงนี้ไม่น่าจะมีปลาคาร์ฟน่าจะเป็นปลาธรรมชาตินะครับ ตรงนี้ร่มรื่นมาก
เรือเรือก็ดีอยู่นะพ่อ
เรือดีๆเลยแหละ
อืม เกีย เรือมีแค่ลำเดียวนะพ่อ ลำเดียวแค่นั้น
เรือ อืมอู้เขาทำเป็นสวนสาธารณะ
วันตาย
ปลูกต้นไม้เยอะเลยน่ามาปั่นจักรยานเล่นเนาะ
ใช่ แต่มีที่ปั่นอยู่
อยู่
นั่นไง
ใช่ตรงโน้นมีที่ปั่น
เมื่อกี้วินเจอเพื่อนด้วย
เหรอเพื่อนวินเหรอครับ
ไม่ใช่นะ มันทักทาย อุ้ยนั่นไง
อะไรครับ
มันที่วินกินเลยอ่ะ
ใช่ฝักบัวแบบที่วินกินเลย
<laughs> นี่แหละแบบที่เขาเด็ดมาถ้าเราถ้าเราขี่เรือไปถึงตรงนั้นเราเด็ดเลย
แบบนี้แหละ มาน้องปิ๊นลงมาลูกเดี๋ยวพ่อจับไม่ทัน
พ่อเด็ดด้วยกัน
ไงฝักบัวฝักบัวแบบที่เด็กๆชอบกินแต่ฝักนี้มันยังไม่โตเท่าไหร่
เล็กอยู่
ใช่
พ่อรู้ไหม
นี่
ถ้าลูกบัวลูกเล็กเท่านี้น่ะ จะจะไม่มีลูกนะไม่มีลูกให้กิน นี่มันจะโดนหินลงไปเลยนะ
ฝักบัวมันก็เกิดจากดอกบัวนี่แหละลูกดอกบัวพอมันบานเสร็จ มันบานเสร็จมันผสมเกสรเสร็จเรียบร้อย กลีบดอกมันก็จะหล่น แล้วมันก็จะเหลือเป็นฝักเห็นไหมนี่กลีบดอกบัวนี่หล่นเต็มเลย อุ้ยดูน้ำน้ำมันกิ้งอยู่บนใบบัวน่ะสวยไหม น้ำกิ้งอยู่บนใบบัวอ่ะ
อุ้ยสวยมากเลย แบบนี้มันเคยเห็น
นั่น
เยอะเลย
มีกบไหมน้องปิ้นเห็นกบไหม
แบบนี้มันเคยเห็นทุกวันเลยนะพ่อ
นี่ น้ำกิ้งอยู่บนใบบัวเหมือนเม็ดอะไรสักอย่างเลย
ไปเจอ
แสดงว่าใบบัวไม่เปียกน้ำนะนี่ ไปลูกไป ไปน้องปิ้นไป
ลองไปซุ้มนั้นสิ
อ่าเราเดินออกมาแล้วเราก็จะเดินมาถึงบ่อปลาคาร์ฟ อ๋อตรงนี้ก็เป็นบ่อปลาธรรมชาติเหมือนเดิม น้องปิ้นรีบเดินมาลูก มาแล้ว พี่วินเล่นไม่ยอมลาบแล้ว จิ้มจิ้มแล้วมันก็จะหุบหุบหุบ เข้าไปไว้เตือนแผ่นดินไหวลูก
ถ้าแผ่นดินไหวอยู่บ้านเราเด็ดมันมาไว้เลย
อู้ดอกบัวดอกนี้สวยมาก ดอกบัวดอกนี้สวยมากเลยลูก นี่ดอกนี้โอ้โห ใหญ่มากบานสะพรั่งเหมือนในรูปภาพเลย สวยมากเลยดอกเนี้ย
จะเอาไอ้นี่ไปปล่อยนะมันน่ารักกว่า
นี่ดอกบานๆแบบนี้อีกสักพักกีบมันก็จะหล่นแล้วกลายเป็นฝักบัวให้เรากิน เหมือนอันนั้นอันนั้นเป็นฝักบัวแล้วนะ
ใช่ อุ้ยฝักบัวแห้งอ่ะ
มาขึ้นมาเดี๋ยวจะตกน้ำลูกมา มาตามพ่อมาครับ
หรือว่าจะเจอฝักบัวอยู่นี่นะ
เดินตามพ่อมาครับ
ถ้าฝักบัว
มาพี่วินไม่ไปเล่นอยู่ใกล้น้ำคนเดียวครับ ผู้ใหญ่อยู่ไกลแล้วลูก น้องปิ๊นมาครับ เรียกพี่วินมาด้วย มา มาวิ่งมาเร็วๆอย่าไปเด็ดอย่าไปเด็ด อ่า วนกลับมามาดูบ่อปลาคาร์ฟอีกสักรอบสิ บรรยากาศร่มรื่นมาก พาเด็กมาเดินออกกำลังกายมาเดินมาครับ มาใครจะไปถึงแม่ก่อนกันใครจะไปถึงแม่ก่อนกันแล้ว เร็ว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  น้องปิ้นมาแล้วเร็วเร็ว ปิ้นไปแล้ว น้องปิ้นเหนื่อยแล้วง่วงแล้วเดี๋ยวกลับบ้านไปนอนลูกไป ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มให้อาหารปลาคาร์ฟนะครับ ปลาเยอะมาก แต่ตอน เราให้อาหารปลาเราลืมถ่ายไว้ มาดูนิดนึง มันเยอะหรือเปล่านั่นไง เราจะมารอกินอาหาร เยอะมากเลยตัวโตมาก ไม่มีอาหารให้แล้วอาหารหมด ไปทีนี้กลับบ้านได้ครับ
ป้าป้า
โอ้ปลาขามาแล้ว ครับมาอีกแล้วนะ เยอะเลย แต่ไม่มีอาหารให้เขา อ่ะกลับบ้านแล้วทีนี้ปิ้นบายบายครับ
ป้าครับ ป้าครับมันจะเอาอันนี้ลงน้ำ
วาย
ลงไปไหน
มันจะแอบกินหรือเปล่ากินได้อยู่ผักเอาลงเลย เผื่อปลาชอบ
เป็นกลัวมันกลับด้านน่ะ
มันก็กลับด้านก็แล้วแต่มันจะกลับด้านลูก เอาเร็วๆพ่อจะพากลับแล้วครับ
เออ
ป่ะ
ไม่เห็น ไม่เห็นเป็นกลัวเลย มาวิน
มาน้องปิ้นลูกกลับบ้านได้แล้วครับ
มาแล้ว
ป่ะ
ฮ่าฮ่า
บ๊ายบายจะกลับบ้านแล้วนะครับ น้องปิ้นง่วงแล้วบ๊ายบาย